สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คนที่ต้องเกิดมาสร้างบุญบารมีในชาตินี้ ซึ่งเป็นคนที่ต้องมาสร้างบุญเหล่านี้ ทั้งสามกรณีจะต้องพบกับความทุกข์ใจมากมาย ได้รับความกดดันไม่เหมือนคนปกติ และที่สำคัญพวกเขาจะสนใจหลักธรรมะเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเริ่มสนใจตั้งแต่เด็ก หรือมาสนใจตอนโตแล้ว ต่างกรรมต่างวาระกันไป แต่เมื่อเข้าหาธรรม เขาจะรู้จักตัวเองจากส่วนลึกในจิตใจ และตระหนักว่าตัวเองคือคนที่ต้องมาสร้างบุญบารมี โดยไม่ต้องมีใครบอกเลย เพราะสัญญาเก่าตอนเป็นเทวดา นางฟ้า คอยเตือนสติอยู่เสมอ แต่แรกๆอาจไม่แน่ใจ เพราะยังลังเลด้วยจิตปัจจุบันชาติ แต่ด้วยต้องเจอวิบากกรรมเก่าตามรุมเร้า เหมือนเร่งให้ตัวเองเข้ามาสู่ทางธรรมให้ได้ คนที่ต้องมาเกิดสร้างบุญบารมีในชาตินี้ หรือเป็นเทวดาลงมาเกิด อันที่จริง คนเราทุกคนมีโอกาสเกิดมาเป็นคน ก็ต้องสร้างบารมีทุกคน จะมากบ้างน้อยบ้างก็สุดแล้วแต่กิเลสและความหลงไหลในใจคน ที่มีมากแค่ไหน แต่มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เกิดในวันเดือนปี ดังต่อไปนี้ คือผู้ที่สร้างบารมีโดยตรง คนที่เกิดวันเดือนปีที่จะบอกนี้ มาเกิดในชาตินี้ เพื่อจุดหมายสามประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือ หนึ่ง ในชาติที่แล้วตัวเองเกิดบนสวรรค์ และอยู่สุขสบาย ด้วยว่าสวรรค์นั้นมีสิ่งที่รื่นเริงบันเทิงใจ จนตนเองนั้นลืมไปเลยว่า ความทุกข์นั้นเป็นอย่างไร และอยากจะมาเกิดบนโลก เพื่อจะลิ้มรสชาติของความทุกข์บ้าง เปรียบเทียบเหมือนตัวเองเป็นลูกเศรษฐี ชีวิตมีแต่ความสุขสบาย อยากได้อะไรก็มีคนรับใช้หามาให้ ชีวิตไม่ได้รับความลำบากเลย แต่วันหนึ่งได้ไปเปิดทีวี เห็นชาวบ้านในถิ่นทุรกันดาร ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อย ทำไร่ไถนา ตัวเองก็อยากรู้ว่าชีวิตแบบนั้นเป็นอย่างไร จึงอยากไปมีประสบการณ์แบบนั้นบ้าง รู้สึกว่าสนุกดี จึงออกไปใช้ชีวิตแบบนั้น จนได้เรียนรู้ว่าเป็นแบบไหนแล้วค่อยกลับบ้าน สอง เกิดมาเพื่อสร้างบารมี เก็บกักตุนไว้เพื่อต่อยอดอายุตัวเอง เผื่อไว้ว่าหากอยู่บนสวรรค์ต่อไป ไม่ลงมาสร้างบุญในโลก ซึ่งสร้างง่ายกว่าอยู่บนนู้น ถึงคราวหมดบุญจริงๆ อาจจะต้องลงอบาย หรือไม่ต้องมาเกิดในยุคที่สังคมเสื่อม ยากแก่การก่อบุญ ดังนั้นพวกเขาเหล่านี้จึงอธิษฐานมาเกิดในโลกมนุษย์ สาม ได้รับองค์จากเทพเบื้องบนให้มาทำหน้าที่ ทางธรรม หรือทางจิตวิญญาณ อย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือผู้คน และอาจได้รับคุณวิเศษต่างๆติดตัวมาด้วย เป็นเครื่องมือในการทำงานให้เบื้องบน เช่น อาจมีญาณหยั่งรู้กรรมของคน เพื่อช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์ หรือเป็นตัวกลางในการติดต่อกับเทพเบื้องบน หรือมีพรสวรรค์ในการคิดค้นในศาสตร์ต่างๆ เพื่อช่วยเหลือคน เช่น นักวิทยาศาสตร์คิดค้นยารักษาโรคใหม่ๆ ซึ่งคนที่ต้องมาสร้างบุญเหล่านี้ ทั้งสามกรณีนี้ จะต้องพบกับความทุกข์ใจมากมาย ได้รับความกดดันไม่เหมือนคนปกติ และที่สำคัญ เพื่อเขาจะสนใจในหลักธรรมเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเริ่มสนใจตั้งแต่เด็ก หรือมาสนใจตอนโตแล้ว ต่างกรรมต่างวาระกันไป แต่เมื่อเข้าหาธรรม เขาจะรู้จักตัวเองจากส่วนลึกในจิตใจ และตระหนักว่าตัวเองคือคนที่ต้องลงมาสร้างบุญบารมี โดยไม่มีใครต้องบอกใคร เพราะสัญญาเก่าตอนเป็นเทวดา นางฟ้า คอยเตือนเสมอ แต่แรกๆอาจไม่แน่ใจ เพราะยังลังเลด้วยปัจจุบันชาติ แต่ด้วยต้องเจอวิบากกรรมเก่ารุมเร้า เหมือนเร่งให้ตัวเองเข้าสู่ทางธรรมให้ได้ และที่สำคัญอีกประการ คนเหล่านี้จะไม่มีใครทำอันตรายได้เลย เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เบื้องหลัง หากถึงคราวเคราะห์ร้าย จะรอดพ้นอย่างหวุดหวิดทุกครั้ง และใครที่คิดร้ายต่อคนเหล่านี้ ก็จะมีอันเป็นไป คนที่ต้องเกิดมาสร้างบุญบารมีในชาตินี้ จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือ ดูจากเดือนและปีเกิด กลุ่มที่สองคือ ดูจากวันและปีเกิด กลุ่มคนที่หนึ่ง คนที่เกิดมาเพื่อสร้างบารมีในชาตินี้ คือคนที่เกิดเดือนและปีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกิดเดือนมีนา ปีฉลู สอง เกิดเดือนเมษา ปีขาล สาม เกิดเดือนพฤษภา ปีเถาะ สี่ เกิดเดือนมิถุนา ปีมะโรง ห้า เกิดเดือนกรกฎาคม ปีมะเสง หก เกิดเดือนสิงหาคม ปีมะเมีย เจ็ด เกิดเดือนกันยายน ปีมะแม แปด เกิดเดือนตุลาคม ปีวอก เก้า เกิดเดือนพฤศจิกายน ปีละกา สิบ เกิดเดือนธันวาคม ปีจอ สิบเอ็ด เกิดเดือนมกราคม ปีกุล กลุ่มที่สอง คือคนที่เกิดวันและปีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกิดวันอาทิตย์ ปีฉลู หรือปีวอก สอง เกิดวันจันทร์ ปีขาน หรือปีละกา สาม เกิดวันอังคาร ปีเถาะ หรือปีจอ สี่ เกิดวันพุธ ปีมะโรง หรือปีกุล ห้า เกิดวันพฤหัสบดี ปีมะเสง หก เกิดวันศุกร์ ปีมะเมีย เจ็ด เกิดวันเสาร์ ปีมะแม หรือปีชวด โดยกลุ่มที่หนึ่งจะเกิดศรัทธาในทางธรรมได้ง่ายกว่ากลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองต้องเจออะไรหนักๆ หรือเจออะไรหลอนๆ ก่อนจะเชื่อในธรรมะ สองคนกลุ่มนี้จะสนใจธรรมะและฝักใฝ่บุญกุศลมาก และหลายคนก็สนใจดวง และเรื่องของคนมีญาณด้วย และจะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หากท่านพบเจอคนที่มีคุณลักษณะ หรือนิสัยที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็ขอให้อยู่ใกล้ เรียนรู้จากเขา ปฏิบัติตามเขา สนับสนุนเขา รับฟังเขา เชื่อว่าหากท่านทำได้ ท่านมีโอกาสที่จะไปเกิดในภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์ หรือถ้าเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นมนุษย์ผู้มีปัญญามั่งมีในหลายๆด้าน แน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา เนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ สำหรับวันนี้ ช่องบุญนำพา ขอขอบพระคุณค่ะ